ผมบอกก่อนนะก่อนอื่นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลไม่ทุกคนงมงายแต่เวลาผมเห็นเลข ผมพูดเลยผมไม่เคยพลาด มีผมก็มาแบ่งปันกันแต่รอบเนี้ยผมเอามาไว้รอในไลฟ์สดเพราะว่ารอบที่แล้วผมแตกสามตัวถ้าผมแบ่งปันหมดนะเลขอั้นตอนเนี้ยสามเก้าห้าสาม สามเก้าห้าสามห้าเจ็ดเออห้าสามเจ็ดสามห้าแปดนะผมอั้นหมดแล้วพี่ซื้อไม่ได้ เออซื้อไม่ได้ ซื้อไม่ได้ครับ แล้วทีเนี้ยผมจะพูดให้ฟังนะคือ วันที่วันพระใหญ่อะผมสวดมนต์แล้วเลขผมเห็นนะครับผมเห็นสามตัวเลย คือห้าหกสี่เอาพิมพ์ขึ้นมา เมื่อคืนนี้ผมก็เห็นพี่เอาไปตัดเอานะห้าหกห้าสี่แล้วก็หกสี่ แต่ผมเห็นตัวเดียวแบบแดงแบบผมเห็นแดงๆแล้วผมเห็นแบบหลายรอบมากบอกก่อนนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลผมเห็นไอ้ตัวแดงๆเนี่ยที่ผมเห็นเนี่ยคือหกสี่ครับ หกสี่ครับ ผมไม่จำเป็นที่จะตั้งมามานั่งบอกพี่ก็ได้รอบนั้นผมบอกว่าผมเห็นแปดลอยมาแล้วสักพักผมเห็นห้าหก ออกนอยเต็มๆพี่สามตัวแต่เมื่อคืนเนี่ยผมเห็นตัวนี้เหมือนเดิมห้าหกสี่ นี่แหละพี่เอาไปซื้อเลยห้าหกสี่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่ดูรัฐบาลแล้วเดี๋ยวผมจะบอกเลขม้ามืดแล้ว รัฐบาลผมนะใครที่ยังไม่เห็นนะผมเอาชุดนี้เลยนะ ใบนี้นะครับก็คือรอบที่แล้วมันแตกสามตัวนะครับแต่แตกตำแหน่งตรงนี้แต่ว่าเลขมันอั้นหมดแล้วล่ะครับ เลขมันอั้นหมดแล้วพี่ อืม ก็เป็นแค่แนวทางอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าผมไม่ใช่เทวดาไม่พระเจ้าแต่ก็อย่าด่าผมแล้วกัน แล้วก็ ธูปครับเมื่อวานนี้ ผมจุด ผมบอกเลยนะ <coughs> ธูปนะ ผมจุดสามดอกนะ ผมบอกนะพี่ธูปผมจุดสามดอกนะมันตรงกับในชุดทุก ทุกดอก แต่พี่ไปไปพิจารณาเลยนะธูปน่ะ เมื่อคืนน่ะผมขอปู่มาแล้วผมก็นั่งไลฟ์สดจุดหน้าระเบียงเนี่ยผมว่าบอกกับพี่ๆว่าถ้ามันตรงตัวไหนกับในชุดนะเราจัดเราอัดตัวนั้นปรากฏว่าธูปน่ะมันได้ ห้าหกศูนย์แล้วมันตรงกับในชุดที่ผมนั่งวิเคราะห์เลยพี่ แล้วรอบเนี้ย แปลกมากเลขธูปนะไม่มีนอกเหนือจากที่ผมนั่งวิเคราะห์นั่งให้พี่ไปตั้งแต่แรกๆเลย อย่างวัดเลขธูปวัดเขาช่องลมเนี่ยห้าหนึ่งแปด ห้าแปดครับ ก็อยู่ในใบข่าวนี้ พี่เป็นความเชื่อนะเออถ้าพี่คิดว่าอุ้ยมันตรงกับเลขธูปพี่จะรู้ว่าธูปเวลาผมจุดไปจุดว่าเขาช่องลมมันจะแม่นแล้วธูปที่ผมไปบวงสรวงปู่ลือก็เจ็ดเก้าเจ็ดสามเจ็ด ก็ตรงกับในชุดอีก ซึ่งใบเนี้ย ผมให้พี่ก่อนที่ผมจะไปบวงสรวงปู่ลือ ผมลงไว้หน้าเพจหมดแล้วพี่นี่ เนี่ย เนี่ย เลขธูปผมก็ตรงห้าแปดแต่บางคนว่าให้เยอะแต่พี่สังเกตนิดนึงแล้วพี่จะเห็นว่าเลขตัวไหนมันตรงกับเลขธูปเลขธูปมันตรงกับห้าแปด แล้ว ในชุดเนี้ย ก็ตรงกับห้าหนึ่งที่ผมสั่งอัด แล้วก็มีสามเจ็ด เออแล้วก็มีสามเจ็ดแล้วเห็นไหมเมื่อแค่นี้แหละ นั่นแหละพี่เลขธูปห้าหกศูนย์ผมบอกพี่ๆแม่ว่าถ้ามันตรงกับตัวไหนนะในชุดนะผมอัดตัวนั้นเลย เนี่ยห้าศูนย์เนี่ย แล้วก็มาเป๊ะๆเลยห้าศูนย์แต่ห้าหกสี่พี่ต้องซื้อผมบอกเลย พี่ระวังเลขนางงามนะเออเมื่อคืนนี้ผมจะนอนแล้ว เห็นเขาว่านางงามได้ ได้อะไรนะ ได้เขาเรียกอะไรนางงามอ่ะที่เคยประกวด Miss Universe อ่ะ เมื่อคืนนี้ผมจะนอนแล้วมันเด้งขึ้นมาฟีดอ่ะ พี่ระวังเลขนางงามให้ดีนะแล้วยิ่งไทยไปคว้าประวัติศาสตร์ ได้ชนะเลิศหรือเปล่ามิสอะไรล่ะสักอย่างหนึ่งเนี่ยใครรู้น่ะ เป็นคนที่เจ็ดสิบสอง เออคนที่เจ็ดสิบสองเมื่อเช้าแล้วเมื่อเช้ามันก็ขึ้นฟีดมามีคนเอามาลงเป็นแนวทางนางงามคนนี้อายุยี่สิบเอ็ดปีพี่ระวังไว้ให้ดีนะ พอแล้วยิ่งแบบเขาไปทำให้แบบผลงานให้ประวัติศาสตร์ของชาติไทยเนี่ย พี่ได้พี่นะใครนะเนี่ยหนึ่งพันสองคนเนี่ยพี่น่าจะได้ตามข่าวเออมิสเวิร์นั่นแหละครับ ชื่ออะไรนะ ที่เคยไปประกวดมิสยูนิเวิร์สแล้วได้ที่หนึ่งไอ้รองหนึ่งน่ะ เออ นั่นแหละพี่โอปอได้ที่หนึ่งน่ะแล้วเป็น เป็นเป็นคนที่เจ็ดสิบสองที่ไปประกวดครับพี่ระวังเนี่ยเลขเนี้ยผมถึงบอกไงบางทีเนี่ยอาจจะออกเลขนางงามอาจจะไม่ออกเลขสัญจรบึงกาฬก็ได้เพราะบางรอบนะเลขสัญจรนะสติสัญจรข้อมูลสัญจรนะแทบจะไม่มาเลย เออพี่เอออปอแล้วพี่คนอายุยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ดปีแล้ววันเนี้ยผมดูจากหลายสิ่งหลายๆอย่างนะ เลขที่มันพอมันจะปาดวันเนี้ยคือเลขสองพี่ชอบสองอะไร ว่าแล้วขนลุก ถ้าสองมาพี่เล่นล่างเลยสองครับเลขที่ผมแบ่งปันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นห้าเป็นสามเป็นสองเนี่ยอยู่ล่างวันเนี้ยอืมอยู่ล่าง แต่บนรอบเนี้ยผมมองไม่ออกเลยว่าบนนี้จะมาตัวไหนเพราะว่ารอบที่แล้วมันมาศูนย์เก้า บนนี้ผมไม่รู้ว่ามาตัวไหนแต่ว่าวันเนี้ยสองมีแน่นอน สองมีแน่นอน อ่ะถ้าสองมาพี่ชอบสองอะไรเดี๋ยวผมจะเคาะให้ มาเดี๋ยวผมจะให้ ผมจะให้เลขเลขม้ามืดแล้วก็เลขสายด่วนแล้วนะผมปล่อยไปกลุ่มแล้ว อ่ะพี่แคปนี่ไปก่อนนี่เป็นตารางพี่เปิดพี่ไปจับเอาเอง ผมจะให้แคปสายด่วน สายด่วนนะผมเน้นวันเนี้ยผมเน้นให้พี่ก็คือห้าหกสี่ แต่สามสาม ถ้าชุดที่ผมแบ่งปันนะไม่ว่าจะเป็นสามเก้าห้า สามห้าแปดสามห้าเจ็ดพี่ซื้อไม่ได้วันนี้พี่ซื้อสายด่วนผมไม่รู้เจ้าอันหรือเปล่า <laughs> แคปครับ อ่ะวันนี้เลขม้ามืดนะอย่างที่ผมบอกพี่วันนี้คือเลขสองสองจะต้องมาให้พี่เห็นแน่นอนสำหรับสัญจรบึงกาฬผิดถูกขออภัยนะผมก็ ขอบคุณดาวสิบดวงด้วยนะจากแม่อะไรเนี่ยแม่หรือผู้ชายก็ไม่รู้ <laughs> ขออภัยด้วยอ่ะบ่เห็น อ่ะเก้าศูนย์หนึ่งพี่ห้าหกสี่แล้วก็เก้า สองศูนย์นะครับ สองผมคัดให้นะวันนี้มีสองศูนย์ สองเจ็ด สองหกแล้วก็สามสองแล้วก็วันนี้ให้ระวังเลขตัวเดิมก็คือศูนย์เก้า เนี่ยสองศูนย์ เจ็ดสอง สองหกเนี่ยชอบมากแต่วันนี้ต้องมีสอง แต่ถ้าพี่อยากสลูทหรือว่าพี่ จะวิ่งจะอะไรก็จัดเลยล่างพี่เน้นล่างไป
เจ๊นุ๊กไม่สนับสนุนให้คุณเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายให้ทุกคนซื้อและอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ ให้ทุกคนซื้อ และอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนี่นี่นี่สลากกินแบ่งรัฐบาลไทย นี่นะคะเออก็ ประมาณนี้ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะมา วันนี้เดี๋ยวเจ๊นุ๊กจะบอกงบน้อย จะบอกว่าเจ๊นุ๊กชอบอะไรเจ๊นุ๊กสองตัวเจ๊นุ๊กชอบอะไร เจ๊นุ๊กจ๋าสองตัวเจ๊นุ๊กชอบอะไร หกเจ็ด ฟังนะ หกเจ็ดหกศูนย์หกหนึ่ง สามหางที่เจ๊นุ๊กชอบหกเจ็ดหกศูนย์หกหนึ่ง นี่อันเนี้ยที่ชอบ อันเนี้ยที่ชอบหกศูนย์หกหนึ่งหกเจ็ดที่เน้น อามา ใบเขียวที่ทุกคนรอคอยรอยคอ ใบเขียว นี่ค่ะใบเขียว ใบเขียวนะคะ ใบเขียวเจนุก็ชอบหกถ้าเน้นนะ หกเจ็ดหกศูนย์หกหนึ่งอ่านดูใบเขียว ถ้าตามหมดเลยก็ได้นะคะแต่ว่า หกเจ็ดหกศูนย์หกหนึ่งเนี่ยดูลอตเตอรี่เจนุก็จะมีแต่หกเจ็ดหกศูนย์หกหนึ่ง เห็นไหม อาสายด่วนเห็นไหมลอตเตอรี่ก็จะมีหกเจ็ด หกศูนย์ หกหนึ่งเห็นไหมมีหกเจ็ด หกศูนย์ หกหนึ่ง นี่ค่ะ อาสายด่วนใครแคปแล้วพิมพ์คำว่า หมันหมานใครแคปแล้วพิมพ์คำว่าหมันหมานค่ะใครแคปแล้วพิมพ์หมันหมานมาหมันหมาน แป๊บนึงนะ ใครแคปแล้วพิมพ์หมันหมานมาค่ะ โอเค ทันไหม ได้ไหม หมันหมาน หมันหมานนะแม่นะ ก็ ขอให้วันนี้ทุกคน โชคดี นะคะทุกคนเจนุกไม่รู้นะว่าเลขเจาะอะไรไม่มีใครรู้นะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าไม่มีใครรู้ว่าเลขเจาะอะไรถ้าวันนี้ดวงเราดี ดวงเราดี เราก็มีโชคทุกอย่างสุดแล้วแต่อยู่ที่ดวงแต่ขอให้วันนี้เจนุกและแม่ๆทุกคน เอฟ ซี ดวงดีไปด้วยกันโอเคนะ นะคะวันนี้ขอให้หกมาหกศูนย์ หกหนึ่ง หกเจ็ด นะคะวันนี้ขอให้มานะคะแล้วก็ อย่าบาเบิ้ลเลย นะคะแล้วก็ขออวยพรให้ทุกคนโชคดีนะคะขอให้สมหวังในวันนี้วันที่หนึ่งเดือนนี้เป็นเดือนคล้ายวันเกิดของเจนุขอให้เดือนเกิดเนี่ย เดือนเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีที่สุดนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะแม่แม่ค่ะขอขออวยพรให้แม่แม่ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ